หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือจอมอัจฉริยะ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ขบวนนักล่ารับจ้างโดยหัวหน้าทีมสั่งการเคลื่อนที่ตั้งแต่สปุกกี้แบ็กอีเกิลเสร็จงานโรยควันพลางแล้วเส้นทางตัดสู่ยอดเนินสูงสุดของพื้นที่จ่ายุทธพงศ์นำเดี่ยวล้ำหน้าไปเรื่อยๆค่อนข้างเร็วเพราะเส้นทางเดินง่ายและไม่ส่อเค้าว่ามีศัตรูเคยแผ้วพานมาก่อนมงลือซออาสาขึ้นไปนำคู่กับจ่ายุทธพงศ์เมื่อความมืดเขาปกคลุมก็ไม่ได้รับการปฏิเสธหรือขัดข้องจากจ่าดาวเหนือและจ่ายุทธพงศ์ สองทุ่มตรงพอดีเป๊ะเสียงเฮลิคอปเตอร์แว่วให้ได้ยินเสียงบางคนหันไปดูทางทิศเสียงนั้นทั้งๆที่ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือไม่เพราะทั้งไกลทั้งมืดแต่ที่ต้องดูคงเป็นด้วยสัญชาตญาณพันตรีอเมริกันเดินตามหลังจ่าดาวเหนือซึ่งตามหลังวันนาและเดียมดินนูอีกต่อหนึ่งแบล็กอีเกิลนี่ตรงเวลาดีนะพันตรีอเมริกันพูดเปรยๆออกมาเมื่อไม่ใช่คำถามจึงไม่มีคำตอบทุกคนเพียงเงียบเสียงฟังเท่านั้นแต่ในใจต่างตระหนักเหมือนกันหมดว่าสถานการณ์ด้านโน้นเป็นอย่างไรบางก็นับว่าเป็นคำพูดประโยคแรกนับตั้งแต่พาออกมาจากการที่เห็นสปุกกี้โรยควันเที่ยวสุดท้ายภารกิจที่ต้องแยกจากกันจึงจำเป็นต้องปล่อยม้งหน่วยกล้าตายให้หาญสู้แต่เพียงหน่วยเดียว นักล่ารับจ้างไม่ใช่คนใจดำใจหินอย่างที่คิดแต่เพื่อภารกิจผลประโยชน์ของส่วนรวมแล้วหน่วยกล้าตายก็สมควรต้องเสียสละการเสียสละของม้งจะทำให้กระบวนการนักล่ารับจ้างบรรลุเป้าหมายเบียนนำเมื่อถูกทำลายลงแล้วต่อไปจะไม่มีศัตรูเวียดกงเข้ามาเคลื่อนไหวในเขตพื้นที่นี้อีกนั่นย่อมหมายถึงความปลอดภัยของทุกๆหน่วยในวันข้างหน้ามงคือตัวแปรสำหรับความสามารถในการหันเหความสนใจของเวียดกงให้ห่างจากชุดปฏิบัติการนี้จนทำให้ชุดปฏิบัติการเข้าดำเนินภารกิจได้เพราะฉะนั้นหากจะมีการยกย่องบุคคลเป็นวีรบุรุษต้องยกให้มงนี่แหละเป็นอันดับแรกหากไม่มีตัวแปรสถานการณ์อย่างมงเสียแล้วภารกิจของชุดปฏิบัติการจะไม่มีทางบรรลุความสำเร็จได้เลยงานทุกขั้นตอนจะถูกศัตรูต่อต้านอย่างหนักความล้มเหลวของภารกิจจะต้องเกิดศัตรูยังสามารถปฏิบัติการได้อยู่กำลังฝ่ายเดียวกันก็ต้องสูญเสียต่อไปอีกสุดท้ายคือหนทางชัยชนะในสงครามย่อมมืดมนไปด้วย จ่าดาวเหนือรอบถอนหายใจคนเดียวเงียบๆเมื่อคิดถึงเหตุผลข้อนี้แม้ว่าจะรู้ว่ามันขัดกับความรู้สึกที่แท้จริงในส่วนลึกของตนก็ตามเขาพยายามเปรียบเทียบว่าหากช่วยม้งพวกนี้ก็จะเป็นการช่วยได้เพียงชุดเดียวชุดต่อไปก็ช่วยไม่ได้เพราะเบียนหนำคงไม่ยอมให้เกิดเหตุนี้ขึ้นอีกเป็นหนสองแน่แต่ถ้าไม่ช่วยม้งพวกนี้เราเร่งหาทางกำจัดเบียนหนำเสียม้งหรือใครๆชุดต่อไปก็จะรอดเพราะไม่มีเบียนหนำมาขัดขวางม้งชุดนี้ชุดเดียวกับม้งอื่นๆอีกหลายชุดนักฆ่าตัดสินใจเลือกเอาอย่างหลังแล้วก็สปีดความเร็วตัวเองเร่งขึ้นไปเดินประกบสาวคนรักแล้วถือโอกาสเอื้อมแขนโอบไหล่แล้วฉอเลาะฝังจมูกลงบนแก้มสาวสูดเอาความหอมอัดเข้าไปจนเต็มปอด หอมจังเหนื่อยไหมที่รักเสียงทุ้มราบเรียบและแผ่วเบาชวนโรแมนติกกระซิบข้างหูสาวสวยไม่ขัดขืนกลับยิ้มระรื่นด้วยความพอใจพร้อมกับยื่นจมูกตัวเองหอมแก้มชายคนรักตอบบ้าง มีแต่เหงื่อยังหอมอีกเหรอคะ ยิ่งกว่าเหงื่อก็ยังหอมไม่ใช่เหรอ พยายามไม่ตอบเพราะไม่แน่ใจว่าประโยคนี้หมายถึงอะไรบ้าง สาวสวยหุ่น Queen of Sex เดินยิ้มกลิ่มบนใบหน้าในความมืดแต่เพียงลำพัง ทิ้งไหล่ให้ชายคนรักโอบต่อไปตามใจปรารถนา ส่วนความคิดตัวเองกลับเตลิดถึงคืนวันชื่นคืนสุข คราวอยู่กันสองต่อสองในที่ลับในที่ละโหฐาน แล้วถ่ายทอดอารมณ์รักสู่กันและกันอย่างชื่นมื่น ทุกภาพทุกขั้นตอน ทุกประโยคคำพูด ลีลาทุกอิริยาบถ การสนองทุกรูปแบบ รสชาติทุกสัมผัส สรีระทุกขุมขน ทุกอย่างที่ปรนเปรอแก่กัน อันมีความปรารถนาเป็นพื้นฐานบังเกิดขึ้นในห้วงสำนึกอีกครั้ง สาวสวยถึงกับเผลอใจอิงศีรษะ แนบเนินไหล่กว้างของเขายังเป็นสุข นักฆ่าอัจฉริยะหัวเราะเบาๆ เมื่อเดาบางอย่างในใจสาวได้ พี่ไอ้หัวเราะอะไรคะ คนถูกถามไม่ตอบ ปล่อยไหล่นั้นให้เป็นอิสระ แล้วหันมาทางพันตรีอเมริกัน ขณะที่เดินตามหลังมาเมื่อมีเรื่องจะสอบถาม ทำไมแบล็กอีเกิลไม่เรียกมาอีกล่ะครับ กลัวจะถูกด่ามั้ง เลยไม่กล้าเรียก คุณว่ามงพวกนั้นจะพิชิตดักกงสิบสองคนนั้นได้ไหม ไม่ได้หรอกครับ ดักกงมันไม่ยอมแน่ อย่างน้อยก็ต้องหนีแหละครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วที่เขาคนนี้พยายามชักใบให้เขวทาง สาววรรณาหยุดรอ ด้วยเพราะไม่แน่ใจว่าเขามีเรื่องสำคัญอะไรคุยกับพันตรีอเมริกัน ไม่งั้นเขาคงต้องตอบคำถามตัวเองไปแล้ว ครั้นได้ยินลีลาพูดกวนๆเขาอีกก็เลยชักจะไม่สนใจเตรียมจะเดินผละไปหาเดียมดินนูอยู่แล้ว แต่ก็ต้องชะงัก งานนี้ใครจะพลาดพลั้งกันสักฝ่าย ฝ่ายละกี่คน มงครึ่งหนึ่ง ดักกงอาจจะหนึ่งในสี่ของสิบสอง ถ้ามงลบแบบมง แล้วดักกงลบแบบดักกง ยกเว้นจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นมือที่สามก็ว่าไปอีกเรื่อง หมายถึงใครมือที่สาม ก็ชาวบ้านอาสาสมัคร หรือไม่ก็เวียดกงที่รักษาหมู่บ้านนั่นไงล่ะครับ สองคนที่ได้ฟังถึงบางอ้อแล้วเข้าใจทันที จำได้ว่าเหนือจุดนั้นขึ้นไปมีหมู่บ้านยุทธศาสตร์ที่กองทัพเวียดนามเหนือจะตั้งเอาไว้หนึ่งหมู่บ้าน หมู่บ้านแบบนี้มีหน้าที่ต่อต้านการรุกรานของศัตรูและสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารทุกชนิดโดยเฉพาะ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่มงจะต้องพบกับการต่อต้านจากประชาชนเหล่านั้น พี่ไอ้ว่าชาวบ้านพวกนั้นจะออกมาช่วยดักกงรบไหมคะ แน่นอนวันนามันต้องออกมาแน่ ชาวบ้านพวกนี้จะใช้กำลังโอบล้อมมงของเราไว้แล้วปล่อยให้ดักกงแทรกซึมเข้าไปปฏิบัติการในวงล้อมนั่น แล้วมงจะมีโอกาสรอดไหมคะ ก็พอมีบ้าง มงบางส่วนอาจจะเล็ดลอดหลบหลีกหนีออกมาได้ เพราะถึงอย่างไรมงก็เก่งในเรื่องของการเป็นลูกป่าคนหนึ่งเหมือนกัน ความมืด ภูเขา ป่าทึบ ป่าโปร่ง ความเร็วมงไม่ต่างไปจากดักกงสักเท่าไหร่หรอก เหลือแต่โอกาสที่ฝ่ายไหนจะได้เปรียบเสียเปรียบทางเชิงภูมิประเทศเท่านั้นแหละ สาวสวยเงียบกับคำถามนั้นแล้วภาวนาในใจขอให้มงรอดทีเถิด แม้ว่า ซี ไอ เอ จะสร้างคนขึ้นมาให้เข้มแข็งและก้าวแกร่งปานใด ความเป็นผู้หญิงในธรรมชาติย่อมปรากฏออกมาให้เห็นเสมอ จนสาววรรณาต้องเผลอลูบฝ่ามือลงบนแผ่นอกและอุทานเสียงฟังไม่รู้เรื่อง นักฆ่าเห็นแล้วต้องยิ้มด้วยความพอใจที่ธาตุแท้ของสาวคนรักยังอ่อนไหวตามประสาหญิงอยู่ เมเจอร์คะทำไมทางบก.ไม่จ่ายอาวุธพิเศษให้ม้งพวกนี้ใช้งานบ้างล่ะ ความลับเรื่องอาวุธนวนาเรายังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยคุณก็เห็นแล้วนี่ถ้าม้งพวกนี้มีอาวุธพิเศษแบบเราป่านนี้ไม่รู้ว่าศัตรูของเรายึดไปได้กี่กระบอกต่อกี่กระบอกแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเขามีอาวุธพิเศษที่เหนือกว่าดักกงเขาจะมีโอกาสรอดมากกว่าที่จะถูกยึดไม่ใช่เหรอคะเท่าที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ให้โอกาสแก่เขาเลยนี่คะเราพร้อมที่จะให้เสมอแหละถ้าเขาพร้อมรับเหมือนกับเราพร้อมให้สาวสวยไม่ยอมรับฟังเหตุผลข้อนี้แม้จะเงียบเสียงไม่เถียงต่อแต่การเงียบนั้นเป็นการเงียบแบบขุ่นข้องในใจไม่ใช่น้อยสาวก้าวขาเดินตามชายคนรักที่ล่วงหน้าไปก่อนแล้วถือโอกาสเกาะแขนควงซะเลยนักฆ่าจะคิดอย่างไรสาวเจ้าไม่สนใจแต่สาวเจ้ากำลังคิดว่าสหรัฐมีความจริงใจและจริงจังกับลาวแค่ไหนหนทางใดที่สามารถช่วยให้ทหารลาวปฏิบัติภารกิจสำเร็จเอาชนะศัตรูได้เอาชีวิตรอดกลับสู่บ้านเกิดได้สหรัฐกลับไม่ทำแถมยังอ้างว่าทหารลาวไม่พร้อมรับหรือใช้อาวุธเหล่านี้ เหตุผลว่าทหารลาวคงรักษาอาวุธพิเศษไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของฝ่ายตรงข้ามได้นั้นรู้สึกจะอ่อนเกินไปที่จะยอมรับสภาพทหารลาวเก่งๆอุดมการณ์ในการรบยังเหนียวแน่นขีดความสามารถสูงๆก็ยังมีอีกมากหากได้รับการติดอาวุธดีๆอย่างขบวนการนักล่ารับจ้างเหล่านี้มีหรือศัตรูจะเข้ามายื้อแย่งอาวุธได้เหมือนตบหน้าดูถูกกันชัดๆจนสาวเผลอตัวกัดฟันตัวเองกรอดๆจนเสียงรอดออกมาให้คนข้างเคียงได้ยิน เป็นไรวนากัดฟันดังกรอดเชียวไม่ต้องถามเมนมาจ่าดาวเหนือถึงกับหัวเราะกากใหญ่เมื่อเจอทีเด็ดโจ๊กนี้เข้าสาวเจ้าเลยต้องหัวเราะตามจนลืมความกังวลในใจไปสิ้นอารมณ์รื่นเริงเป็นตัวของตัวเองกลับมาอีกครั้งพร้อมกับอิงหัวซบต้นแขนชายหนุ่มอย่างมีความสุข ทำไมแบล็กอีเกิลถึงบินนานนักล่ะคะพี่อ้ายสงสัยยังหาทางช่วยม้งพวกนั้นไม่ได้มั้งต้องช่วยอะไรล่ะคะก็หลายๆอย่างละวันนายิงช่วยส่องสว่างตรวจการแนวดักกงชี้ทางศัตรูคุ้มกันเอาฮอลงรับคนเจ็บคนตายเยอะแยะน่ะมืดอย่างเนี้ยฮอจะทำได้ไงคะก็นั่นน่ะสิแบบเนี้ยม้งต้องหาทางช่วยตัวเองให้ได้ซะก่อนแหวกวงล้อมออกมาแล้วหาทางสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อให้ฮอลงไปรับนั่นแหละถึงจะมีทาง ถ้างั้นม้งต้องผิดหวังแน่ๆเลยเห็นบินอยู่แต่ตรงนั้นตั้งแต่มาเลยนี่ค่ะ จ่าดาวเหนือไม่ต่อคำอีกแต่ดึงวิทยุขึ้นมาจากซอกอกแล้วกรอกเสียงลงไปเพื่อสอบถามเหตุการณ์ที่ตนเองต้องเกี่ยวข้องและรับผิดชอบโดยตรง แซลมอนจากนอสตาเปลี่ยน โอเคนอสตาตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่บนลาดเนินลูกที่กำหนดเหลือระยะแค่ราวๆสองร้อยห้าสิบเมตรถึงสันเนินคาดว่าในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าคงวางตัวได้เรียบร้อย ลักษณะภูมิประเทศเป็นไง ว้าวนอสตามันเหมาะกับการซุ่มโจมตีที่สุดเลยทางเดินขึ้นเป็นร่องระหว่างเขาสองลูกทำมุมกันแบบตัววีนะสองข้างป่าโปร่งมองได้ไกลจนสุดตาความสูงของสันร่องราวๆสักห้าหกสิบเมตรเห็นจะได้คิดว่าถ้าใครต้องวิ่งแหวกขึ้นไปบนนั้นนะคงต้องเหนื่อยมากแล้วก็ต้องใช้เวลาหลายนาทีด้วยว่าแต่ว่าเพื่อนเราจะมาทางนี้แน่นะนอสตาแน่นอนพระเจ้าเป็นคนบอกผมเอง อีกครั้งที่นักฆ่าเอาพระเจ้ามาเป็นเรื่องโจ๊กคนพูดเองพยายามให้เป็นเรื่องขำขันแต่คนฟังไม่ขำด้วยเพราะทุกครั้งที่เขาอ้างถึงพระเจ้านั้นเรื่องราวต่างๆมักเป็นจริงเสมอแต่ใจของคนโจ๊กกลับคิดว่านี่เป็นเพียงการพูดเล่นพูดหัวมิใช่การลบหลู่พระเจ้าแต่อย่างใดเพราะถ้าไม่เป็นไปตามอ้างก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนักพอชุดปฏิบัติการของจ่าแซมก็ไม่ได้ออกนอกทิศทางไปไกลจนเกินจะตามทันสักนิดเรื่องไม่น่าร้ายแรง ซาลูนจากนอสตาเปลี่ยน โอเคนอสตาว่ามาเลยยกเว้นเรื่องของแซลมอนเพราะผมได้ยินแล้วแน่นอนถึงคุณถามผมผมก็ไม่บอกแต่จะให้ไปถามที่แซลมอนเอาเอง พันตรีคอลลินนึกว่าตัวเองแน่ในเรื่องของเชิงคำพูดกำลังจะคุยว่าตัวเองน่ะพร้อมแล้วในทุกๆเรื่องของการปฏิบัติการซึ่งรวมถึงการทราบข่าวความเคลื่อนไหวของหน่วยข้างเคียงอีกด้วยพอดีมาโดนซะก่อนเลยต้องเงียบสาวนาหัวเราะเบาๆด้วยอาการสบอารมณ์ ตอนนี้คุณพร้อมแค่ไหนซารูนแล้วลูกทีมคุณอีกสองชุดด้วย โอเคนอสตาทุกชุดเข้าที่พร้อมตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วชุดกลางมีผมเปียกเล็กชุดด้านใต้มีพรมนนิดด้านเหนือมีนบวิทย์แล้วก็พลครบเก้าคนพอดีว่าแต่เพื่อนเราที่คุณบอกนะมันจะมาทางนี้แน่นะอีกครั้งที่ถูกถามถึงเพื่อนว่าใครเป็นคนบอกในความมืดนั้นสัมผัสส่วนหนึ่งบอกว่าวันนากำลังจ้องรอฟังคำตอบอยู่ดูเหมือนสาวสวยจะเตรียมหัวเราะไว้ก่อนแล้วจึงตัดสินใจตอบตามสไตล์ครั้ง แน่นอนนอนแน่ซาลูนยมบาลเพื่อนผมส่งข่าวมาบอกเองงานนี้ไม่มีพลาดคุณบินก่อนจ่ายทีหลังได้เลยหรือจะเชื่อขนมลาวกินก่อนก็ยังไหว เมื่อรู้มีคนจ้องรอฟังอยู่คนพูดเลยใส่สียาวเหยียดกะว่าฟังหนเดียวเลิกคิดอยู่ว่าหากจะโม้ต้องโม้ให้ถึงขนาดเอากันจนว่าเมื่อรู้ว่าโม้แล้วยังมาฟังทำไมอย่างนั้นเลย วันนาหัวเราะเสียงใสหันมาทางพันตรีอเมริกันคนเดินตามหลังระยะยี่สิบเก้าแล้วหยุดรอ เมเจอร์คะมีจริงเหรอว่าคนเราจะเป็นทั้งเพื่อนพระเจ้าแล้วก็เป็นเพื่อนยมบาลได้อีกในคนคนเดียวกันน่ะได้สิวันนาก็เขาคนนั้นนั่นแหละเขาเป็นมานานแล้วด้วยผมแล้วเป็นงงสองคนหัวเราะกันอีกครั้งด้วยความอารมณ์ดีเดียมดินหนูไม่รู้เรื่องด้วยจึงไม่ขำตั้งหน้าตั้งตาแกะรอยม้งลือซอที่ทำหน้าที่นำทางให้แก่คนเหล่านั้นต่อไป